หนึ่งความลับนะคะที่ครูอยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าคุณมีความปรารถนาความอยาก ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าอยากมากๆ คุณจะไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าคุณอยาก แล้วคุณปล่อยวาง วางใจนะคะ เหมือนคุณได้มันเรียบร้อยแล้วนะ คุณจะยิ่งดึงดูดนะคะ ให้มันวิ่งไล่ล่าตามหาเรา เคล็ดลับที่ครูจะให้นะ ไม่ว่าความปรารถนาความอยากของคุณจะเป็นอะไรก็ตาม ครูอยากให้คุณปิดโหมดไล่ล่าซะ เพราะสิ่งใดที่คุณต้องการ สิ่งนั้นก็ต้องการคุณเช่นกัน ครูอยากให้พวกเรามีความอยากความปรารถนาแล้ว ให้เราเปิดโหมดดึงดูด เพราะสิ่งใดที่เราอยากได้ สิ่งใดเราปรารถนา สิ่งนั้นก็อยากมาให้เราครอบครองเช่นเดียวกันนะ ถ้าใครสนใจเทคนิคเคล็ดลับ ขั้นตอนวิธีการหรือความรู้เพิ่มเติม แอดไลน์หาครูนะ ครูสอนความลับเหล่านี้อยู่ในคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นจริง เพราะมันเปลี่ยนชีวิตครูได้ ครูก็มั่นใจว่าความรู้เหล่านี้จะเปลี่ยนชีวิตพวกเราได้ มีราคา